နကက့ၤလၢ တၢ်ဃိဒီးမ့ၢ်ဝဲ မၤပှၤပှၤညါမၤအီၣ်နၤနီၤ, နမ့ၢ်ပညီလၢတၢ်သ့ၣ်ညါဂ့ၤ, နအဲၣ်ပှၤကညီ, နဟ့ၣ်အီၤမၤစၢၤပှၤတၢ်, အဃိန့ၣ်နီၤ မ့ၢ်ပှၤနၤလံ မ့ၢ်ဖိတဂၤအသိးလီၤ နကက့ၤလီၤဝဲ မ့ၢ်အဲၣ်နၤဝဲ မ့ၢ်သးကညီၤ, ခီဖျိလၢနအဲၣ်ပှၤလၢအတၢ်သးကညီၤ နမၤစၢၤပှၤအဃိန့ၣ်, မ့ၢ်ပှၤနၤဒ်သိးမ့ၢ်ဖိတဂၤလီၤ တၢ်ဃိဒီးမ့ၢ်ဂ့ၤဝဲ မ့ၢ်ဖိမုၣ်နၤတက့ၢ်.
แม่บอกว่าอย่าจบกันเลยนะคะ คุณแม่ก็ แล้วก็แม่เป็นที่อันนี้เป็นหนึ่งที่เลยค่ะ แล้วก็แม่บอกว่าแม่เป็นคนที่ขี้สงสาร แล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่นค่ะ
โอเคครับผม ก็กราบสวัสดีด้วยนะครับผม ก็กราบสวัสดีลุงป้าน้าอา แล้วก็ PFC ที่น่ารักเนี่ย ทุกๆคนทุกๆท่านกันไว้ด้วยเลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ด้าพาลุยกันอีกครั้งหนึ่งนะพี่ๆนะ ก็พี่ๆ หลังจากที่ดีบึ้งเนี่ยได้หายดีแล้วนะพี่ๆนะ น้องด้าเนี่ยได้ตั้งใจทำนี่มาให้ มาฝากนะ ดีมือกับท่านแม่นะพี่ๆนะ พอจะมองกันรู้เรื่องไหมว่ามันคืออะไร นี่ก็คือสับปะรดกวนนะพี่ๆนะ น้องด้าเนี่ยตั้งใจทำสุดฝีมือเลยนะ เพื่อจะเอามาให้ดีมือกับท่านแม่เนี่ยได้กินแล้วก็ลองชิมกันนะพี่ๆนะ โอเค ก็วันนี้เราจะเดินทางเข้าไปยังหน้าเมืองลับแล ก็ช่วงนี้ผมก็อาจจะมาบ่อยนะพี่ๆนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ท่านลุงเนี่ยเขาได้ให้อนุญาตผมเนี่ยได้มาได้แล้วนะ จะมาตอนไหนก็ได้นะครับพี่ๆนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางกันเข้าไปแล้วพี่ๆนะ ก็ก่อนที่เราจะไปพี่ๆน้องด้าขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพี่ โอเค ไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า ไปกันเลย let's go โอเคพี่ๆ ตอนนี้เราได้เดินทางกันเข้ามายังหน้าเมืองแล้วนะ แล้วนี่คือพี่ๆจำได้ไหม ใบบอนยักษ์นะ ซึ่งใหญ่มากๆ หวังว่าวันนี้ผมจะได้เจอท่านแม่กับดีมือนะพี่ๆนะ น้ำยังไม่ลดเลยนะ น้ำขึ้น แต่ก็ดีเหมือนกันนะพี่ๆนะ มีใครอยู่ไหม นู่นไง น่าจะเป็นท่านแม่นะ เพราะว่าถ้าโพกหัวสีนี้ผมคิดว่าท่านแม่แน่นอน ต้องยอมรับเลยว่าน้ำที่นี่เนี่ย ผมพูดตรงๆเลยนะเย็นมากๆเลยนะ ซึ่งเป็นน้ำจากธรรมชาตินะเราก็ไม่รู้ว่าไหลมาจากสายไหนนะแต่ว่ามันเย็นแบบเย็นมากๆจริงๆนี่เลย ได้เจอกับ ท่านแม่แล้วนะครับผม สวัสดีครับท่านแม่
อืม เฮเลีย
วันนี้มาทำอะไรกันครับ
อันนี้ไว้แบลูที อันนี้ที่ปูเหรอ
วันนี้เรามาเล่นน้ำค่ะ
อะไรนะดิมือ
มาเล่นน้ำค่ะ
อ๋อมาเล่นน้ำกันใช่ไหม
ใช่ค่ะเพิ่งเสียง
ดูผมยังไม่หายเปียกเลยเนี่ยดิมือ โห นี่เสื้อนี่ไปเอามาจากไหนเนี่ยสวยจังเลย หืม
เคยเอามาจาก ไม่ได้เอามาจากใครค่ะ ไม่ได้เอามาจากใครค่ะแม่ทอให้เองค่ะ
แม่ทอให้เองนะพี่ๆนะ สวยมาก ซื้อต่อได้ไหมเสื้อตัวเนี้ยสวยมากๆเลย <laughs> แม่อุตส่าห์ทอให้นะ สวย มากเลยก็ วันนี้ ผมเนี่ยได้ กลับจากบ้านนะแล้วก็ไปทำสับปะรดกวนวันนี้เอามาให้ ลองชิมดูหน่อยว่า อร่อยไหม นี่เลย นี่เลยพี่ๆสับปะรดกวนอ่ะ ให้ท่านแม่แล้วกันก็เดี๋ยวลองชิมกันดูนะเดี๋ยวผมเอาช้อนให้แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงนะท่านแม่เดี๋ยวผมเอาช้อนให้ ล้างสักหน่อยนะพี่ๆนะโอ้ย นี่เลย อันนี้ดูหน้าตาสับปะรดกวนกันเลยพี่ๆ ท่านแม่ขอดูนิดนึงนี่พี่ๆเป็นไงหน้าตาน่ากินไหม นี่ท่านแม่
เออพลาบเบบอมันมูเล บอนักบะบอยเบบอ
บอกท่านแม่ด้วยนะสับปะรดกวน
เบบอ
อย่าให้ดิมือ ลองชิมดูดิดิมือ
เบบอ
อร่อยไหมลองชิมดู
เบ
ดิมือแต่งตัววันนี้ดูดีมากๆเลยนะครับพี่
อร่อยค่ะ
ๆอร่อยไหม
ปกติอะไรที่เราอีแต่แบบปกติอะไรที่เรา
แม่บอกว่า
เอากลับไปกินที่บ้านเอากลับไปกินที่หมู่บ้านเนาะอ๋อโอเคโอเค
ดับแล้ววะ
ครับนี่เลยดูหน้าตาสับปะรดกวนกันเลยพี่ๆท่านแม่ขอดูนิดนึงนี่พี่ๆเป็นไงหน้าตาน่ากินไหม
เบเออพลาบเบบอมันมูเล
นี่ท่านแม่
บอนักบะบอยเบบอ
บอกท่านแม่ด้วยนะสับปะรดกวน
เบบอ
อย่าให้ดิมือ ลองชิมดูดิดิมือ
เบบอ
อร่อยไหมลองชิมดู
เบ
ดิมือแต่งตัววันนี้ดูดีมากๆเลยนะครับพี่ๆ
อร่อยค่ะ
อร่อยไหม
ปกติอะไรที่เราอีแต่แบบปกติอะไรที่เรา
แม่บอกว่า
เอากลับไปกินที่บ้านเอากลับไปกินที่หมู่บ้านเนาะอ๋อโอเคโอเค
ดับแล้ววะ
ครับ
เบ
อ๋อท่านแม่ ผมมีอะไรจะถามอย่างหนึ่งคือท่านแม่จำน้องคนป่าได้ไหมน้องคนป่าเนี่ยยังได้อยู่กับท่านแม่อีกไหม
โอ้บ่าติญาอีกลุนนี่บ่
อืมจำไม่
โอ้ละบ่ ติญาบ่ติญาบ่บ่
อืมน้องคนป่าคนนั้นอ่ะที่อ้วนๆน่ะ จำได้ไหมท่านแม่ไม่ใช่ยังอยู่กับท่านแม่อยู่ไหม
โอ้ละบ่า
อ๋อไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม
โอ้ละบ่าหาไม่พายใหญ่ที่ละบ่
อ๋อดิมือน้องได้น้องคนป่าเนี่ยตอนดิมือไปเนี่ยเจอยังไม่ได้เจอบ้างไหม
ไม่เจอ
อ๋อไม่เจอเลยใช่ไหมอ๋อ เขาน่าจะกลับไปยังที่ของเขาแล้วมั้งประมาณเนี้ย อืม โอเคงั้นก็เดี๋ยว ก็ที่ผมมาวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ที่ผมเอามาเอามะม่วงกวนเอ้ยไม่ใช่ <laughs> สับปะรดกวนพูดผิด น่าตบปาก สับปะรดกวนนะ เอามาให้ลองชิมดูอันเนี้ยผมทำสุดฝีมือผมเลยนะ อร่อยไหมอร่อยไหมทำความจริงตอบความจริงท่านแม่อร่อยไหม
อเบ อเบ
นี่มืออร่อยไหมตอบจริงๆเลยนะเอาความจริงนะ ไม่ต้องเกรงใจนะตอบจริงๆเลย
อร่อย
อร่อยเนาะ รสชาติเป็นยังไงดิเมอร์
ดีเลยค่ะ เปรี้ยวหวานรสชาติพอดี
กำลังดีเลยเนาะ
ใช่
โอเค ในเมื่อทุกคนได้กินแล้ว บอกรสชาติดีโอเคก็ ดีใจนะก็ได้ทำให้ โอเคงั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วท่านแม่ดิมือเดี๋ยวพี่เนี่ย ขอตัวกลับก่อนนะท่านแม่นะ
เออเออเออ กินดีกินดีมากินนั่นแต่มี
อย่าเพิ่งกลับค่ะเดี๋ยวแม่หนูจะมีอะไรจะให้ค่ะ
เออเออเออกินดี
อะไร อะไรเหรอ
มากินนั่นแต่มีมา เออ
เหมือนท่านแม่เขามีอะไรจะให้ผมนะ
อืม อืม แต่พูดไว้เนี่ยมากินนะวะ
ครับท่านแม่
ไอ้มาเห็นแล้วได้ตาอ้วบุล นบาอันน่ะเมื่อบอกว่าแบบแล้วเนี่ยเฮียเมื่อฮือเตเนี่ยเฮียเมื่อมามาเตญาญากระป๋อเนี่ยเฮียเมื่อตาอาร์ก็ออกูออกินเฮียเมื่ออาร์ก็เวมาเห็นแล้วได้ตาอ้วบุลนบาเนวะบาเมสกบวะ
แม่บอกว่าแม่ ไม่แม่เต็มใจให้ค่ะ
อืม
ก็แม่บอกว่า แม่ขอบคุณที่ให้เสื้อผ้าสำหรับปลากระเป๋าแล้วก็ ของกินเยอะแยะเลยแม่บอกว่าขอบคุณมากเลยค่ะ
อ๋อครับครับ
แต่ดูก็แล้วเนี่ยเฮียเมื่อตาเนี่ยว่าเมื่อกี้ชื่อกันนะเว้ยนบาอันน่ะเมื่อบอกว่า เมื่อเห็นนะเว้ยนบาอันน่ะเมื่อบามันนี่ก็ แล้วที่เนี่ยก็เฮียเมื่อดาอ่านเว้ยดิ အဃိန့ၣ် မ့ၢ်စံးဘျုးဘၣ်နၤဖးဒိၣ်ညါ နဟဲဟ့ၣ်အမ့ၢ်တၢ် နဟ့ၣ်အမ့ၢ်အီကုဖျီၣ်ခံ နဟ့ၣ်အမ့ၢ်တၢ်ကူတၢ်သိး နဟ့ၣ်အမ့ၢ်တၢ်အီၣ်တၢ်အီဟုအိၣ်နၤ နဟ့ၣ်အမ့ၢ်ဟု နဟ့ၣ်အမ့ၢ်တၢ်အါက အဃိန့ၣ် မ့ၢ်ကဟ့ၣ်ကဒါက့ၤနၤဝဲအံၤန့ၣ် နဘၣ်အါနၢ်ဘၣ်ဝဲ မ့ၢ်ကဟ့ၣ်နၤလီၤ.
ก็บอกท่านแม่ให้พี่หน่อยแล้วท่านแม่ก็น่าจะฟังผมออกอ่ะ ท่านแม่เสื้อผ้าเนี่ย ผมไม่ได้เป็นคนให้นะ แต่ว่า PFC เขาเอามาให้พวกเสื้อผ้านะท่านแม่นะ แต่ว่าจากอื่นนะผมเอามาให้เอง แต่ว่าท่านแม่ไม่ต้องให้ผมก็ได้ ผมเนี่ยเกรงใจ
နဘၣ်အါနၢ်မ့ၢ်ဘၣ် မ့ၢ်ကဟ့ၣ်နၤ, နမ့ၢ်အါနၢ်မ့ၢ်န့ၣ် မ့ၢ်ဟ့ၣ်နၤဒၣ် မ့ၢ်မ့ၢ်စးက့ၤက အါနၢ်မ့ၢ်တဂ့ၤ, မ့ၢ်ကဟ့ၣ်နၤလီၤ ယတူၢ်လိာ်အီၤ, မ့ၢ်ဟ့ၣ်နၤနန့ၢ်က အါနၢ်မ့ၢ်တဂ့ၤအံၤ.
แม่บอกว่าไม่ต้องเกรงใจนะคะ แม่เต็มใจให้ค่ะ ถ้าพี่ไม่เอา แม่ก็บอกว่าแม่เขาไม่เอา
อะไรนะ ถ้าพี่ไม่เอานี่เป็นไรนะ ดิมือ
แม่บอกว่าเขาก็ไม่รู้จะทำตัวยังไง
อ๋อ ก็คือว่าถ้าผมไม่รับเนี่ย ท่านแม่เขาบอกว่า เหมือนประมาณว่าไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไง เพราะว่าผมเนี่ยเคยเอาของมาให้ท่านแม่ก็หลายครั้งอยู่นะพี่ๆนะ ก็แต่ว่าบอกไว้เลยนะว่าท่านแม่นะ ผมไม่เคยคิด ไม่เคยต้องการสิ่งตอบแทนจากท่านแม่อะไรทั้งนั้นเลยนะ แต่ว่าในเมื่อผู้ใหญ่ให้ของแล้วยังไงเด็กอย่างผมก็ต้องรับนะ ยังไงก็ขอบคุณนะ ขอบคุณท่านแม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม
မ့ၢ်ကဟ့ၣ်နၤ ဘၣ်မ့ၢ်စးတဂ့ၤ မ့ၢ်ကဟ့ၣ်နၤလၢတၢ်သးအိၣ်ပူၤလီၤဝံၤ နမ့ၢ်တူၢ်လိာ်ဘၣ်န့ၣ် မ့ၢ်သးဆဲးဘီ မ့ၢ်ဟဲဟ့ၣ်က့ၤနတၢ်ဘူၣ်လၢၤဘၣ်လၢခံန့ၣ် မ့ၢ်န့ၢ်နတၢ်ဘူၣ်လၢၤဘၣ် နဟ့ၣ်မ့ၢ်တၢ်မ့ၢ်န့ၢ်ဘူၣ်လၢၤဘၣ်အဃိန့ၣ် မ့ၢ်ဟ့ၣ်နတၢ်န့ၣ် မၤန့ၢ်အီၤ.
อะไรอ่ะนี่
သးဆဲးကဝဲန့ၣ်မ့ၢ်တန့ၢ်ဘၣ်န့ၣ်
แม่บอกว่าถ้าไม่เอาแม่ก็น้อยใจค่ะ
อ๋อ ถ้าไม่เอาแม่ก็น้อยใจ
น้อยใจ
อ๋อ รับไว้ครับ รับไว้ ครับ ยังไงผมก็รับไว้ท่านแม่ โอเคครับ ขออนุญาตรับนะครับ เหมือนจะเป็นอะไรอะท่านแม่ เหรียญเหรอ หาบเหรอ อะไรสักอย่างเนี่ย ผมรู้สึกเหมือนจะเป็นเหรียญอะไรสักอย่างเนี่ย ถ้าท่านแม่ให้เงินผมเนี่ย ผมรับไม่ได้เลยนะ ท่านแม่ ผมขอแกะดูตรงนี้ได้ไหม ได้ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวแกะดูไปพร้อมๆกันเลยนะว่าที่ท่านแม่ให้ผมเนี่ย มันคืออะไรนะพี่ๆนะ คือผมรู้สึกว่าจะเป็นพวกเหรียญมากกว่านะ เดี๋ยวขออนุญาตท่านแม่ ขออนุญาตดิมือ แล้วก็ขออนุญาตพี่ FC ทุกคนเนี่ย แกะดูนะ ว่าสิ่งที่ท่านแม่เนี่ย ให้ผมเนี่ย มันคืออะไรนะ มันคืออะไรกันแน่ โอเคพี่ๆ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ว่ามันคืออะไรกันแน่ โอเคพี่ๆนะ เดี๋ยวผมจะให้ดิมือเนี่ย เป็นคนเทแล้วกันนะ ว่ามันคืออะไรต่ออะไรบ้างนะ เดี๋ยวเอากระเป๋ารองหน่อย เทออกมาให้หมดเลยดิมือเทออกมาให้หมดเลย มาไปดูกันนะว่า มันคืออะไรบ้างนะ รู้สึกว่าจะเป็นเหรียญ10เต็มไปหมดเลยนะพี่ๆนะ พี่ขอดูทีละเหรียญเลยนะ
เหรียญบาทค่ะ
อันนี้เป็นเหรียญรัชกาล ที่9นะครับ เป็นเหรียญ
บาทค่ะ
เหรียญ1 บาทนะใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อนี่นะครับ ก็หายากนะในสมัยนี้ เป็นเหรียญที่ท่านแม่สะสมมาไว้นานเลยเหรอท่านแม่
ปะพะใหญ่
อันนี้เป็นอะไร พระราชพิธี สมโภชเดือน เหรียญเก่ามากเลยพี่ๆดูนี่
มีอีกเหรียญหนึ่งค่ะ
อันนี้ เป็นเหรียญร9นะพี่ๆ
อันนี้ก็เหรียญบาทเหมือนกันค่ะ
บาทเหมือนกันนะพี่ๆนะมีค่าทุกเหรียญเลยนะ
อันนี้เหรียญ5ค่ะ
โอ้โหเหรียญ5ที่ สมัยก่อนเลยนะเหรียญ5สมัยก่อนเลยนะ นานมาก ขอดูทุกเหรียญเลยดิเอาไหมพี่ดูทีละเหรียญทีละเหรียญเลย
ที่เหลือก็มันก็คล้ายๆกันเลย
อันนี้เหรียญ10
เหมือนกันหมดเลย
เหรียญ10นะ
แต่ไม่มีฟ้าด้วยค่ะ
อันนี้เป็นของ หลวงพ่อนะ พี่ FC ท่านไหนเนี่ยที่รู้เนี่ยคอมเมนต์มาให้ผมเนี่ย บอกผมหน่อยนะว่าเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรนะครับพี่
ใช่
แล้วโอ้ อันนี้เก่ามากเลยนะพี่ๆอันนี้เก่ามากเลยนะพี่ๆใครรู้คอมเมนต์มาเลยนะ ใครรู้คอมเมนต์มาเลยว่าคือ อะไรนะผมว่า PFC น่าจะรู้นะ ท่านแม่เก็บสะสมไว้นานเลยเหรอ
อืม
แล้วทำไมท่านแม่เอามาให้ผมล่ะ
ยตาโอเฮหินะแล้วนั่นมาจียานี่เอายตาคนยตาโอเฮหินะเลยบากพยานากันเนี่ยยตาโอเฮหินะวี
อืม
แม่เต็มใจที่จะให้ค่ะเพราะว่าแม่สะสมไว้นานแล้วค่ะเพราะว่าเต็มใจที่ให้เพราะว่าพี่อยากให้แม่หนูได้กินของอร่อยอร่อย
เอาไม้พี่ดูทั้งหมดเลยเอาไม้พี่ดูทั้งหมดเลย อืม เป็นเหรียญเก่าเหรียญแก่เหรียญเก่าแก่เยอะนะแล้วก็มีเหรียญที่ ใช้กันซึ่งจะยังไม่นานนี้ก็มีนะครับพี่ๆ ท่านแม่
อ๋อ
ท่านแม่เคยเอาของเนี่ยไปขายในเมืองบ้างไหม ไปเล่ขายเนี่ยเคยบ้างไหม ท่านแม่เคยเอาของไปเล่ขายที่เมืองบ้างไหม
เลยอ่ะ
อ๋อ ผมว่านะ ท่านแม่ต้องเคยเข้าไปในเมืองแน่ๆ เคยเอาของไปเล่ขาย
อันนี้50 สตางค์
เยอะมาก
เหรียญกระปุก
โอเค โอเค ตอนนี้เนี่ย คือ เจอกันหมดแล้วนะพี่ๆนะคือเยอะมากเป็นสมบัติ ของแม่เลยอ่ะท่านแม่เก็บไว้เองดีกว่าไหม ท่านแม่ให้ผมเนี่ยผมเกรงใจมากเลยอ่ะท่านแม่
ยึดบาบายึดที่นะพ่อ นี่ยึดได้บานี่มันนี่ได้บาย่อยึดตาหาวัวยึดตาใช้ นี่มันนี่ได้บาย่อยึดเห็นนะนี่บานี่มาเห็นอะไรนี่
ดิมือท่านแม่พูดอะไรเหรอ
แม่บอกว่าแม่ให้พี่ไม่เอาหรอคะ ถ้าไม่เอาแม่ก็จะน้อยใจจะเสียใจมากๆเลยค่ะแม่บอกว่าเอาไปเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเก็บใส่ถุงก่อน คือ พูดกันเลยนะพี่ๆนะ ผมคิดว่าท่านแม่เนี่ย อาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆสำหรับท่านแม่ก็ได้นะพี่ๆนะก็ต้องรับไว้นะ มันไม่น่าเชื่อนะพี่ๆโอเคนะพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ย จะลาท่านแม่กับดีมือกลับแล้วนะพี่ๆ ก่อนที่ผมจะกลับผมขอสัมผัสน้ำ ที่ไหลมาจากในเมืองลับแลสักหน่อยหนึ่งนะพี่ๆนะผมชอบในความเย็นมันมากๆ
โอ้ เด็กกี้ล่ะ ตาพูดอย่างนี้ว่ามาป้าพันมาป้อนนะเนาะมันไม่เป็นอะไรที่ยาวีนี่เอฟนี่ที่ออกมากี่ปตา คนน่ะมาปันนะดิมาพูดกันตัวเราก็กี้ล่ะเว้ย มา เอ็นนะว่ามาตากันยอนเขาเป็นนี่เนี่ยแต่ละตากันยอนมาจูตัวคนมาปันนะที่ผมมาพูดกันละตาพูดมาว่ามาพูดนะก็นี่
แม่บอกว่าอย่าจบกันเลยนะคะ คุณแม่ก็แม่เป็นที่อย่างนี้เป็นหนึ่งที่หนึ่งเลยค่ะแล้วก็แม่บอกว่าแม่เป็นคนที่ขี้สงสาร ก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ
เออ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 
อืม โอ้
ดีกันวะ
อืม
ถ้าที่มาปกติเราก็ได้ตัดบ้า เนี่ยมันตากันยังก็อยู่เจ้าเนี่ยเอฟเลยเจ้า
ครับครับครับท่านแม่
โอ้เนี่ยก็ตัดผู้ใหญ่ดีอย่าพอเราไปอีตอนนั้นตัวอย่าพูดเดียวแล้วเราได้ที่เนี่ยอยู่นี่
ครับครับท่านแม่ อืม ขอบคุณท่านแม่นะที่เอ็นดูผมอะ
เออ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 
เขินมากเลยทำตัวไม่ถูกเลยพี่ เออ เหมือนว่าอันนี้พี่เข้าใจถูกไหมที่มือเหมือนเออเหมือนประมาณว่า อันนี้ไม่รู้นะผมเนี่ยเข้าใจถูกไหมเหมือนประมาณว่าท่านแม่เนี่ย เขามองพี่เนี่ยเหมือนลูกคนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเขาถึงเข้ามากอดใช่ไหม
ใช่
พี่มาผมมาล้างหน้านะจะกลับอยู่แล้วนะพี่ๆนะแต่ท่านแม่เนี่ยเดินมากอดผมเขินเลยนะพี่ๆตกใจเลยทำตัวอะไรไม่ถูกเลยนิ่งไปเลยอะ โอเคท่านแม่ไม่ ก็ขอบคุณท่านแม่นะที่เอ็นดูผมเนี่ยเหมือนลูกคนหนึ่งนะ
เออ
ก็ สำหรับวันนี้เดี๋ยวท่านแม่ ผมเนี่ยก็ต้องขอตัวกลับก่อนนะท่านแม่นะก็ขอบคุณท่านแม่นะขอบคุณที่มือนะที่มารอผมเนี่ยทุกวันเลยที่ผมได้มาเนี่ยผมได้เจอกับท่านแม่ทุกวัน คือต้องบอกก่อนเลยว่า ก็มีความสุขนะ ที่ได้เจอท่านแม่ก็ท่านแม่กับดีมือก็อย่าลืมกินด้วยนะผมตั้งใจทำสุดฝีมือเลย
เออเอาเบก็
สับปะรดกวนเนี่ย
เบเอาเบ เดี๋ยวเราดีเนื้อปกติออกเบก็
ไหนๆท่านแม่ก็กอดผมแล้วผมขอกอดท่านแม่คืนสักทีหนึ่งนะผมก็มองท่านแม่เหมือนแม่คนหนึ่งตลอดเหมือนกันนะครับผม ให้ผมขออนุญาตกอดหน่อยนะครับท่านแม่
เออ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ คือกันว่า เออเออ
โอเค โอ้ย ไว้พบกันใหม่นะท่านแม่ไว้พบกันใหม่นะครับดิมือ
เออมากินแล้ววะ
ครับ
มากินแล้วดับแล้วก็ดับแล้วดับแล้ว
ต่างคนเราก็ตั้งกลับไปยังสถานที่ของตัวเองนะ พี่ พูดเลย จะพูดอะไรก็ไม่รู้นะ โอเค ก็ ขอท่านพ่อ เอ้ย ขอท่านแม่กับดิมืดเนี่ย กลับมาไวๆนะ เอ้ย ไม่ใช่ กลับไปอย่างปลอดภัยนะครับ
เช่นกัน
ครับ เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวกลับด้วยนะพี่ๆนะ ไปนู่นแล้ว โอเคพี่ๆ เดี๋ยวผมก็ ต้องขอตัวกลับด้วยนะพี่ๆ ทำตัวไม่ถูกเลยนะ ท่านแม่อยู่ เดินมาก่อนนะพี่ๆ <laughs> โอเค ผมก็ดีใจแล้วก็ ตื้นตันใจมากเลยนะ ที่ท่านแม่มองผมเหมือนลูกคนหนึ่งนะพี่ๆ ก็ขอบคุณพี่ FC ทุกคนเลยนะ ที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับพี่ๆ ยังไงก็ก่อนที่เราจะจากกันไปนะพี่ๆนะ น้องด้าขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามนะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพี่ๆ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ